สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เกษตรกรผู้ปลูกพืชตรวจสอบชื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านพืชในชุมชนตามที่ ที่ตั้งแปลงได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ก่อนส่งรายชื่อพิจารณารับสิทธิ์นะคะ แม่ไก่เบิ่งแล้วมีทั้งหมดสามกลุ่มเนาะค่ะเนาะ บางคนอาจสิพลาดข่าวแบบว่า กระจัดกระจายอยู่จั่งซี้นะจ้ะ คือจั่งแม่ไก่ฮ้องก็สิฮู้ว่าเจ้าของอยู่กลุ่มใดจั่งซี้นะคะเนาะ อ่า สำหรับข่าวนี้ ก็สิยาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามีสามกลุ่มแม่ไก่ก็สิอ่านให้ละเอียดเลยเนาะจ้ะเนาะ เอาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกร กรณีที่ได้รับผลกระทบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัว เป้าหมายไม่เกิน สิบ ล้านราย โดยจะจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรงจำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม โดยแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกนะคะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับ กรมส่งเสริมการเกษตร การประมง กรมประมงนะคะแม่ไก่ขออภัยนะคะกรมปศุสัตว์จำนวน แปดจุดสี่สาม ล้านรายและกลุ่มที่สองเกษตรกรที่อยู่ระหว่าง การตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่เกิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านราย นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดี กรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกพืช กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำแนวทางปฏิบัติในทางในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรตรา ตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรกรณีที่ได้รับผลกระทบนะคะ ของโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนส่งรายชื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือโครงการจะต้องเป็นผู้ผ่านการคัดกรองตรวจสอบเงื่อนไขของภาครัฐเท่านั้นซึ่งขณะนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้แบ่งเกษตรกรด้านพืช จำนวนสามกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปีสองห้าหกสองและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปีสองห้าหกสามแล้วจำนวน หกจุดสาม ล้านครัวเรือนข้อมูลณวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสาม นะคะอันนี้ข้อมูลตั้งแต่นู่นนะคะ สามสิบ เมษายน หกสาม ขอให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศ ในชุมชนตามที่ตั้งแปลงปลูกภายในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสาม หากมีรายชื่อผู้อยู่ในกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆอีก โดยจะเป็นรายชื่อเกษตรกร กลุ่มเป้าหมายแรกที่จะส่งไปคัดกรองเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบของเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และ ขอให้รอผลการคัดกรอง ตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนี้ทั้งนี้ธกสจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ มันโตหน่อยแม่ไก่ก็เลยอ่านกะกุกกะกักเนาะจ้ะเนาะแม่ไก่ขอโทษเด้อ กลุ่มที่สองเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนปีสองห้าหกส สอง และยังทำการเกษตรอยู่จำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน ข้อมูลณวันที่ สามสิบ เมษายน หกสาม ขอให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศภายในชุมชนตามที่ตั้งแปลงปลูก หากพบว่ามีรายชื่ออยู่ในกลุ่มนี้ ขอให้ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือเพื่อนใช้ตัวย่อว่า อกม.นะคะ หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม โดยจะเป็นรายชื่อเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่สอง ที่ส่งไปคัดกรองร่วมโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และขอ ให้รอผลการคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์ ในการเข้าร่วมโครงการนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่สอง ต่อไปเรามาดูกลุ่มที่สามนะคะ สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่สามนะคะ เกษตรกร รายใหม่ ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกร หลังจาก ที่ปลูกพืชไปแล้ว สิบห้า วัน ให้มาติดต่อทะเบียนเกษตรกรกับผู้นำชุมชนหรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม โดยรายชื่อเกษตรกรกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สองที่ส่งไปคัดกรองเข้าร่วมช่วยเหลือ เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะต่อไป ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการจะต้องเป็นผู้ผ่านการคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์ตามเงื่อนไขของรัฐเท่านั้น อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวอีกว่าสำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ ภายหลังจากเกษตรกรทำการเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วัน และมาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรตามหลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยกรอกแบบฟอร์ม ทบก ศูนย์หนึ่ง พร้อมแนบหลักฐานที่กำหนด ส่งให้ผู้นำชุมชนหรืออกม.รวบรวมส่งสำนักงานเกษตรอำเภอ แล้วเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการบันทึกข้อมูลตรวจสอบข้อมูลติดประกาศในชุมชน สาม วัน หรือตรวจสอบพื้นที่จริง หรือจะทำผังปลูกเกษตรกรดิจิทัลต่อไปนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามได้ก่อนที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก ลดความเสี่ยงในการเดินทางนะคะ สำหรับข่าวนี้พี่น้องคงจะชัดเจนเนาะจ้าเนาะว่า กลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามเนี่ยเพิ่นสิส่งไปตรวจสอบ ภายในวันที่สิบห้าแต่ว่ากลุ่มแรกเนี่ยเพิ่นสิส่งไปตรวจสอบวันที่สิบเนาะจ้าเนาะถ้าผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังตรวจสอบก็รีบไปตรวจสอบเนาะจ้าเนาะไปถามอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเนาะค่ะว่าเพิ่นเอารายชื่อมาจากเกษตรอำเภอไปเพิ่นติดประกาศมีชื่อกับของบ่อีหยังสินะจ้าแม่ไก่ก็เป็นห่วงเนาะย้านบ่ได้ทั่วกันเนาะจ้าเนาะจังใดก็ขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาทุกครัวเรือนเนาะจ้าเนาะ ทุกท่านได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเฮาเนาะค่ะ สำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะค่ะจังใดก็บอกต่อๆกันไปในเด้อจ้าเด้อบางคนเพิ่นอาจจะบ่รู้ข่าวสินะจ้า ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดแบบใดวิธีการเฮ็ดแบบใดนะคะแม่ไก่ก็ขอขอบคุณค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ